ตอนนี้พามาดูบรรยากาศในการแข่งขันนะครับ เปตองในห้องเรียนนะครับม.1/4 นะครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ ผู้ปกครองได้ดูนะครับ นี่ เด็กก็แข่งขันอย่างสนุกสนานนะครับ สู้กัน สุดๆเลยนะครับ โยนลูกเชอรี่ก่อนนะฮะ นี่คือบรรยากาศครับ มีทั้งหมด4สนามนะฮะ4สนาม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ กำลังสนุกสนานกันเลยนะฮะ ในสนามแรกครับ ยังไม่ได้ เอาใหม่ เลยอีกนิดนึง โยนลูกเชอรี่นะครับ
โยนนี่เลยนะ
นี่กำลังสนุกสนานเลยนะครับ มี2สนามสนาม1สนาม2ครับ ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยคนนี้ มาดูสนามอื่นบ้างนะ
ตีไปโยนไปโยนมาตีลูกตัวเองออก ตีลูกออก
ทำได้หรือเปล่า ทะลุมาแต่ไม่ได้ฮะ ดูสนามที่4ครับ บางอย่างกะสายตาก็ได้ให้มันใกล้กัน
รีบจบกรรมการจะเข้าหอสมมุติแล้ว เดี๋ยวแล้วนับคะแนนนี่กับ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ในหัวหน้าห้องครับ
2 แต้ม 9 9-10
โอ้โหหลุดเลย
จบครับนายจบครับ จบแล้วนาย
เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวจะได้13หรือ14
14ได้ปัดคะแนน
นะจบหรือยัง โอ้เกมเลยครับ
อันนี้ได้6ป่ะ เมื่อกี้ได้8
<laughs> เนี่ยครับบรรยากาศก็สนุกสนานนะครับ นักเรียนก็แข่งขัน อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแข่งแล้ว
มีผม เราให้50
สามนี้
50เลยนะมี
เออ
พี่อย่าทำอย่างนี้พี่ พี่อย่าทิ้งน้องแล้วลูก นี่สองแต้ม พี่ชนะแล้วลูก อุตส่าห์จะให้50ชนะแล้ว ไอ้พาวทำไมทำแบบนี้ มังกรมังกร ไม่ได้
โอ้โห เก่งมากเลย อย่างแม่นเลย
ต่อไปลูกเชอรี่กระเด็นไปกลางวงแล้ว
<laughs>
ไอ้คู่ที่มันทำได้2 นาทีนี่ก็เก่งเหมือนกัน
เออ โอ้โห อย่างตึงอย่างตึงอย่างตึง ไม่ธรรมดา เนี่ยบรรยากาศฮะ ตอนนี้กำลังแข่งขันอีกคู่หนึ่งครับ
เสียเวลาและแถมมันเป็นประโยชน์ด้วยเพราะคนมันเยอะ
เฮ้ย
ยิเตียนเป็นกรรมการ
เออไกลอยู่วะ เดี๋ยวกูเป็นให้ได้ปะ อะไรเนี่ย 0-0ใช่ไหม
เหมือนจะมาบำเพ็ญประโยชน์กับเรานะ เหมือนเยอะมากเลยนะ แป๊บเดียวจับไอ้เบนมาแข่งกับไอ้ฝ้ายอ่ะ
เดี๋ยวอันไหนลูกหยก อันนี้
มันได้แข่ง
สลับ
นั่ง
สลับ คนเดิมคนเดิมคนเดิม มึงเล่นมาเมื่อกี้มึงเล่นอะไร
ก็เล่นแบบเนี้ยแหละ
ใครนำตอนนี้ใครนำ ตอนนี้ใครนำคะ ใครนำ
เฮ้ยครูถ่ายคลิปเหรอ เฮ้ยครู
<laughs> เออ เหลืออีกคู่อีกสองคนนี้ไม่ได้แข่งนะครับ
ครูถ่ายจริงดิ ครูอย่าเอาลงนะ
<laughs> ก็ถ่ายบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เก็บ บรรยากาศสนุกสนานในการแข่งขันในห้องเรียนนะครับ มาฝากให้กับ ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ เก็บบรรยากาศในการเรียนการสอนด้วยนะครับ